เครียดเยอะเลยเตียงจัดเครียดเครียดคอยเครียดแม่มึงอะไร
ที่ไปล้อพ่อด่าแม่ทำไม
เครียดลอกไก่อย่าเส้นผม
ก็อย่าเด็ดหน่อย
แม่เตียง ไก่อย่าเส้นในลาดกว่ามองไม้อย่าอย่าเส้นตื่น
หาอย่าเช่นชาติลูกว่าลูกหนุ่ยโอ้ไม่ต้องแลกเลยที่ไม่ปักแลก
แต่พันเพื่อตกลงไม่ปักเล่งจริงเล่งไม่ได้เล่งดับเล่งดับ ปุ่มมวนก็มวนหนึ่งเม็ดใหม่กีดดอก อย่าเส้นหนามท่วมมาอย่าใกล้แม่
อย่าเจ้าแรงหลายที่ให้แม่กูได้ทำงาน
อันไม่จริง
แต่ทำงานพอได้โยทีนี้คนเรานั้นแรงเผือนกันอย่าแรงกันมากมันเป็นตีที่ให้
ทีนี้เรามาคืนนี้เราดีใจพี่น้องมาพบคนเราเกิดเป็นคนเราอย่าท้อ เราอย่าท้อเออโยไอ้นุกเปิดกูไม่ต่อเลยอ่านเออไม่ต่อ แล้วคืนเล่นมาดึกแล้วมาแต่น้อยนู่นเลยมึงฮะว่าแต่คืนมาแต่น้อยแต่คืนนี้เออแต่คืนมาแต่ไปเล่น้องตาย
น้องตายโอดาต้อย
ไม่น้องเบ้ากูนี่เผื่อนแต่งตายในงานบวช
โอ้ น้องตายเออ
มึงไปอ่านกันนะเด็กนะเนี่ยกูเป้าดอกไม่กี่วัน น้องตายแล้ว
นั่นเออน้องตัวน้อย
ตัวตุ๊ดตอง
ตัวน้องเพื่อน
ไม่ใช่น้องเพื่อนน้องกูนี่ น้องเพื่อนกูบอกงานมึงใจอ่ะ
ไม่ใช่ว่าชุดทองมันก็ว่าน้องเพื่อน
แต่แม่เดียวกันนี่ น้องเพื่อนไหน
ไอ้ไร แล้วน้องก้อย ว่าชุดทองกับน้องเพื่อนนั่นนะ
แต่แม่เดียวกับกูนี่ คือลังกูน้องกูนี่ไม่ใช่น้องเพื่อน แล้วมึงพี่น้องกี่คนจ้ามคน กูวันว่าพี่
พี่เพื่อน
พี่โบนู้โบน้องน้องต้องคนนู้น ไอ้ร้อยหรือกูบ้าว่ามันเกลื่อนเหรอ แล้วไม่ใช่พี่เพื่อนพี่เพื่อนได้หลายดิพี่โบนู้ พี่เพื่อนนั่นต้องพี่มึง
หมูตังกินไก่ส่วนหัวกินหญ้า มีลูกออกมาจะเหมือนอะไร บนหัวออก ล่ามมีเดือนไก่
มึงไปรออะไรเนี่ย กูตุ่มตายโหง แคว้นกูโยห้ามมาเตะปี หน้าตาน่ารักมากเลย ดูหุ่นแท็กซี่
หมอไปหนามบินเดียวที่
อย่ายุ่งได้ไหม นะจ๊ะ คนช่วย
จ๋า
ช่วยมากเลยหรือไม่อะ
ใครยะ
ตัวเองนั่นแหละ
อืมปากว่านเดี๋ยวยิกปากขาดเลยแหละ
ยิกกูยิกปากลองเล่จะบิดว่านุ่มตายนะ
เดี๋ยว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  ทำไรวังวังกันมั่งนั่น เราในฐานะผู้ดูแลกว่ายิ่งกูไม่ยอมเด็ดขาด กูไม่ยอมเด็ดขาด
ไอ้ร้อยดุดคูดดุดคูดจะมอง นะจ๊ะ
จ้า
ควายหญิงจ๋า
จากฟ้าชาย
ขอหอมหน่อยได้ไหม
หอมเป็นแบบไหนน้องไม่เคยโดนหอมอ่ะ
ไม่เคยโดนหอมกูโกรธที่ตายแล้วเด็ด
หอมนี่คืออะไรอะคะ
มันคล้ายๆกับเตรียม ให้กูสองคลิปที่ กูวายติมนำชู้ เปรตยังไงเปรตนั่นเลย นะจ๊ะ
ค่ะ
น่ารักมากเลย นมจามารี ข้าวก้นหวานมัน
ไข่สดๆจากความซีพี ใหญ่ดีหน้าแจ้ง
ไล่ยังเราแหลมเป่าๆด้วยจู ทำไรวังวังกันมึงนิด
ออนไลน์เปรตนู้น
ชับพะเรอวัดหลวงพ่อเด่น เปิดเบน หลวงพ้น
ช้าง ทีนี้ไปไหนแล้วแกดับป้าดับไร
ว่ามึงไปทำไม ไปกับน้องใจวัดอยู่บ้านเราไม่ไหว
ไปแต่แกเบียร์ใบหลวกมั้งอยากจะไปตีหม้อไม่ใช่แล้ว จำรู้เหลืองร้อนไป
ไปแล้วนะ
ไปแต่
เข้าไปในรุ่นนั้นผมไปหลายวันดูตอนรอบเพื่อ นาตู้แรกเข้าเคยกันตึงนอกนอนอย่าให้กินหมาก ปอบลันก้นเลยจับกระรองไป มันตะตุระเดชน
ใจดิ
มาตับไปยับยับจำตี นี่ มาแล้วมันปลดแล้ววัน
หันใจแกไล่วันแล้วไม่มั่วปลื้อคือนี่แกนึกบ้าได้คือเรา
บ้านเด็กนู้นเจตาคิดไม่ดี ว่างนี้คุณดอลลาร์มันเก่งขากันเลย เนี่ยจ้าตะมนตัวลุงแล้วได้นัวก็เหลา มาแล้วมันมาปกไปละวันตลอดรู้แล้ววันนี้ ไปวันนี้รู้ได้กลับวันนี้มาแต่วันใจละตู้ละ มาแล้วปไปละวัน แล้วแรกมันแรกกับเด็กเลยคนเดียวเต้
ไม่ได้มากับจะไปไหนก็ไปผ่อนไป
มาแล้วบอกเราเลยเนี่ย
ไปลำการของปืนเลยโตมาแบบ
ไม่จะโอ้อยู่ตานู้นแล้ว
ไม่ไปได้ผ่อนเลยนี่
โอ้
ใจดิ
มาปิดตู้ลังดูออกลังมาเลย
ตู้หน้ากันตั้งปังไอ้ใจแกไม่ออกมา
มาปิดตู้ลังนะ โอ้
ใจดิ
ก็เกียร์ตัวแม่ได้เปิดไว้
เกี้ยกับเกี้ยไม่จำมันเกี้ยนเลยไม่จำปลื้อ
แล้วคนยิงเนี่ยปฏิเดโรใจ มานะ
กูไม่ได้บากับเติ้ลกูไม่ได้ปลำ
กูไปเดิน
ไปนะ
มาไม่มาจากเดียว
ไม่มากับเติ้ลไปนะก็ไปไปแต่ไปแต่ห้องไป
คนเรานะตาโยกันไม่เข้าใจกันอย่าอยู่ คนนี้กูไป
คมเรียบร้อย คนแก่คู่นี่
แลบหรือเป็นคอม ไม่รู้เห็นป้ายเครื่องสำอางเต็มเปล่า เจียนมากคนแล้ว บายใจ ไปเถอะลูกไปส่งพ่อเดินทาง
ค่ะพ่อ โอกาสนี้ลูกจะเดินทางไปส่งคุณพ่อ เพื่อที่จะเดินทางไปหาผู้หญิงที่พ่อรักพ่อชอบ
ไปลูกไป การเดินทางในครั้งนี้พ่อพร้อมมามามาส่งพ่อ
จะแก้วตึงแก้วต้องต้อมาโยปาเพื่อจะงาของกาย แต่จริงนั้นมันไม่มี เกิดมาเราก็ต้นต้นนะเพราะบ้านเราจนนะ ความงัดตะขัดก็มีนัก นึกกระจุดบัดสี ก้าป่ากองกายแต่มันไม่มี แค้นเต็มที่ นั่งปรึกษาว่าจะทำกันอย่างไร เกิดมาจนตุกเนื้อต้นนอปนตำรวจ เรื่องจักซี่ไม่มีอวดโคลนร้อยกูแต่งไว้ว่าโดยเฉพาะด้วยนี้ ปนตำรวจบุญหน่อยดอยกัน กูกุนกุน กลุ่มใจหนัก ลงหลักลูกเจ้านายพัน เธอเดินผ่านพร้อมทุกวัน เก็บไปควันแล้วก็ไม่ แต่มึงโรบเรือดาวแล้ววัวเพลง ที่เขามาออกกูแล้ว อ่าโย่พี่นี่เรื่องเพลงเขามาตำตำกรอน ก่อนก่อนก็ขับก็หนักกรอน ผมมีตื้อโยเต็มมือหยัดปอมมันโดนลงไปในจอบก็คุณแล้ว ผมก็อนุญาตลงโทษที่ลงโทษเรือจับแนวล้ำต่อกับน้ำตาลนั่นแหละ จ่าเปรตอื้ออื้ออื้อ พ้นปรากฏแนวล้ำติดน้ำตาลมาโลเลือแล้วบักเจอใจแล้ว มึงเลย กันแรงเรื่องกินหรือเป็นยานกันเป็นยานซับนะ ซับแล้วจานนำแข็งลงไป จานนำแกงก้นต่อซับก็ได้เสร็จแล้วโรยตัวงอกแล้วใส่พริกป่นบีบจมนาวใส่ทุกน้ำปลาหรือว่าเกลือป่นใส่ลงเล็กน้อยแล้วเจ้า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  อะไรนุ่มจีนนั่นนะ แต่นุ่มจีนไม่พักไม่ใจร้อยหรอกแก นุ่มจีนต้องยังพัก งั้นวันก่อนกูไปกินของเจ้าอันเตนคร ตัดปักควางสักหลายได้ ไม่พักเดียวเดียว พอกูตามมาลูกแตงก็ตำหูนวด ว่าแม่กาพักหมดแล้วเว้ย น่าว่าคนตกลาววันนี้ว่ะ ว่าลูกแตงหมดแล้วเออเออตกทุกวันเลยในวันนี้ล่ะ กันนะเดือนมกราแล้วเดือนไอเดือนยียังตกว่ะ ว่าลูกเนียงมาไม่เออเออไม่ใจได้ตัดแล้วยางว่ะ กูโกรธแต่พอกูป้าจานนุ่มกินไม่กินแกรู้ว่ะ ไปตึงความไม่รู้ลูกแตงก็อยู่แกรู้ว่าเออไม่รู้ลูกตัวก็อยู่แกรู้ว่าเห็นกว่าเกี้ยวเกี้ยวจักซอกได้กูหยิบมาตึงใส่ปากแคบเคียวหัวใจเข้มเข้มคายออกมาแลกกันแล้วพี่ไรอะเลือดตั้งเพ ไอ้ลูกตัวไรออกเลือดโตก็หูเคี้ยว นั่นจะจากกล้องลุยเลยกู ประจำเนี่ยหูไม่กบคอให้ตายเนี่ย แล้วเขาเล่นร้อยนักนะกลางวันแรงเรื่องกินบอกกลางคืนนอนบื้อ อันคืนว่าก็ควันว่าปัดก๋วยเตี๋ยวจี้พระจุบกูปอนเสง คืนว่าชื่อแรงว่านอนนอนยกขึ้นตึงจี้วานกู